แต่คุณจอดเกะกะเข้าใจไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นะ
ไม่
แล้วผมเอารถ 10 ล้อมาจอด
อยากขอท้ายเข้าไปหน่อย
เอามาจอดเดี๋ยวจอดคุณเอามาก่อนอย่าพูดตอนนี้เอามาจอดให้ผมเห็นก่อนแล้วค่อยว่ากันนะถ้าจอด
ขวางเกะกะ แล้วคุณบอกคุณขับรถเก่งเนี่ยคุณจะมาจอดอย่างเงี้ยคุณขับรถเก่งไหมหรือคุณตั้งใจจะขับอย่างนี้
รู้ ไม่เกี่ยวผมจอดมา10 กว่าปีแล้วผมก็จะจอดอย่างนี้
นะ คุณขับรถได้แค่นี้เหรอผมถามว่าเนี่ยคุณขับรถได้แค่นี้ใช่ไหม
ใช่
คุณแค่ขยับ
ไม่ ผมไม่พูดหรอกไม่พูดหรอกคุณพูดยังไงพูดได้ผมไม่พูดหรอก
คุณแค่ขยับไปมาทางเนี้ย
ผมว่าผมทำถูกแล้ว
คุณตั้งใจจะกวนตีนไม่ใช่อะไรหรอก
ผมกวนตีนไม่กวนแม่มึงนะบอกก่อนนะ
นะ คือไม่เรียกผมพูดดีๆนะ
คุณมากวนตีนผมไม่ให้ดูผมแค่นั้นพอคุณเล่นไม่ได้ก็ลงเรือชนเลยนะให้ชนท้ายผมเลยผมไม่ชน
เอง
แค่ขยับรถแค่นี้เองค่ะ
ไม่ใช่แต่คุณมากวนผมทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้กวน
คุณพูดอะไรเมื่อกี้พูดอะไร
นะ
พูดอะไร
แล้วคุณพูดก่อนผมก่อนทำไมล่ะ
อ้าวไม่ได้พูดกวนตีนนะแต่ผมด่าคุณมันต้องขอโทษผมก่อน ไม่ต้องคุยแล้วไป เอาไปเอาไป ไม่ใช่
จอดกลางถนนขนาดนี้บอกว่า
ใช่
เอา
หน้า
ให้ใคร
คุณดู
บ้าน
เขามาให้ใครเขามาดูก็ได้อะเขาก็
ไม่ใช่ปากดูให้ใครมาดูก็ได้ ผมจอดอย่างนี้ประจำผมจอดมา10 กว่าปีแล้วรถคันนี้ไม่เข้าไม่
ก็จอดนิสัยเสีย
จอด
ใช่
นะ10 กว่าปีแล้วเนี่ย
จอดประจำเพราะความเคยชินไงคะ
จอดมา10 กว่าปีแล้วไม่มีแล้วครับ
ถ้าคุณ
ถ้า คุณขับเองได้คุณขับไม่ได้ก็อย่าขับ
เห็นรถ คุณเห็นรถคันนั้นไหมคะเขายังจอดเบียดเลยอะเขายังจอด
อย่านะอย่านะคุณพูดอย่างนี้ไม่ต้องคุยแล้ว
จอดนิสัยเสียมาก
แบบไม่ให้คนอื่นเข้าได้อะ
พอแล้วไม่ต้องคุยแล้วไม่ต้องคุยแล้วผมไม่คุยทั้งนั้นแหละคุณมาด่าผมจะรู้เอง
เพราะจริงอายุก็เยอะนะครับก็น่าจะคุยผมว่าคุยดีๆนะครับที่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผมไม่ได้จอดอย่างนี้นะแต่เมื่อคืนเหมือนกินแล้ว เมื่อก่อน
เราไม่ได้อยากมารบกวนอะไรคุณเลยอะค่ะเราเลยมาจอดที่นี่อะ
เมื่อคืนก่อนผมจอด ผมบอกผมไม่ได้ขวางทางผมจอดหน้าบ้านผม
รถหนูยังเล็กนะคะแต่ถ้ารถเพื่อนหนูเนี่ยมันใหญ่นะคะมันตีวงกว้างนะคะ
นะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่คุยแล้ว
แล้วคุณขับรถเป็นทำไมคุณไม่ขยับให้ล่ะคะถูกไหมหนูขับไม่เป็นก็จริงค่ะแต่หนูเคย
ไม่ใช่คุณขับรถเป็นขับไม่ได้นี่อย่างนี้
จะบอกว่าผมอ่ะขยับหลบมาหลายทีแล้ว
ก็ลองหลบกัน ไม่ได้ผมถ้าขวางทางผมไม่ว่าผมไม่ได้ขวางจอดหน้าบ้านผมไปที่ผมไป
ดูรูปแล้วกันครับว่าครึ่งถนนนะฮะ เนี่ย เนี่ยขนาดนี้ครับ
บ้านคุณเขตตรงไหน
เนี่ยที่ถนนนะ
คุณรู้เขตกับคนอยู่ถนนอยู่ตรงกลางนี้คนถนนแค่นั้นพอ
ถนน โอ้โห จอดครึ่งถนนขนาดนี้
ถนนแค่นั้นพอฉะนั้นน่ะมีถนนของคุณผมถ้าผมล้ำเส้นออกไปแล้วขวางทางนะผมรับให้
ดูคนอื่นเขาจอดนะครับ
แต่นี่ผมไม่ได้
ช่วยดูคนอื่นเขาจอดครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เกี่ยวคุณไม่
ช่วยดูคนอื่นเขา
ขนาด
สนใจหรอก
จอดนะครับ
รถบ้านนั้นนะเขายังจอด
คุณไม่สนใจหรอก
ชิดเข้าไปเลยทำไมเขาไม่จอดแบบนี้
ไอ้นั่นเขามาเขามาบอกผมเขาบอกพูดดีๆให้พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้ผมไม่คุยด้วย
โอ้ยเมื่อกี้หนูก็พูดดีแล้ว
แล้วเมื่อกี้ผมพูดไม่ดี
เมื่อคืน
นะคะ
ใช่ไหมครับ
ไม่คุยบางคนมากดผมเที่ยงคืนตีหนึ่งมากดเพื่ออะไรล่ะ
ใครหนูไม่ได้มากด
ผมมาจอดเองครับ
ไม่รู้ผมไม่รู้ยามวิการผมไม่คุยอยู่แล้ว
ผมมาจอดเองเพราะว่าโอ้มันกว้างขนาดมันแบบ
ไม่ใช่คุณขับไม่เป็นก็อย่าขับเอาไหมพูดกันแค่นั้นพอนะผมไม่คุยแล้วนะพูดกันแค่นั้นจอดไม่เป็นก็อย่าขับไปหัดให้คล่องให้มันหัดแล้วกันดีกว่า
จอดมาขนาดนี้ โอ้ โอ้ โอ้คุณขับเป็นไม่ได้ขับทางขนาดนี้จ เป็นนะครับ
ไม่
ถามแค่เนี้ยถามแค่เนี้ย
พูดอย่างนั้นไม่ได้
โอ้ขับรถเป็นครับ
เราเราเราพูดดีกับเขาแล้วอะไม่อยากมีปัญหาหรอกเมื่อกี้หนูบอกให้คุณลุงอะขยับดีๆแต่คุณไม่ขยับ
แล้ว เมื่อกี้พูดยังไง ผมไม่ขยับผมไม่ขยับมาพูดกวนตีนไม่ได้
แล้วคุณมาพูดว่าถ้าขับไม่เป็นให้ไปขับมาใหม่
ถูกต้องไม่ผิดถูกป่ะ
เมื่อคืนบอกว่าผมหาทางเข้าไปเอง
ผิดไหมผิดไหมขับไม่เป็นก็ไปหัดขับใหม่ใช่ผมพูดมากพูด
ได้ได้ เฮีย
ไม่ได้ว่าอะไรครับผมก็รู้
แรงกว่านั้นใช่ไหม ใช่ผมพูดแรงกว่านั้นนะป่ะ
ผมไม่รู้อะครับ
เรื่องแค่นี้ทำไมต้องมีปัญหาใหญ่โตด้วยอะขนาด
ใครมีปัญหาคุณนะมีปัญหา
บ้านใกล้เรือนเคียงกันคุณยังไม่เอามือ
ผมมาตรงนี้ ผม 10 กว่าปีผมไม่เคยมีปัญหาผมจอดบางทีผมจอดมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปทำไมต้องมาบอกดีๆไม่มาพูดอย่างนี้หรอกมาพูดหรอกถ้าพูดกันพูดดีๆไม่พูด
ไม่เอามือข้างบ้านเลยเหรอคะ
เมื่อกี้ผมพูดดีๆนะเมื่อกี้บอกให้จอดท้ายแค่ขอท้ายชิดเข้ามานิดเดียว
ผมบอกผมไม่ได้ขวางใคร
เนี่ยความจริงถ้าขับนะ
แค่นั้นเองผมไม่ขับ
ตรงแค่นี้มันก็ไม่มีปัญหาแล้วให้จอดให้มันตรงกว่านี้มันก็จอดที่หน่อย
เพราะผมจอดนี้มัน10 กว่าปีไม่มีปัญหา
10 กว่าปี
ไม่มีใครทั้งนั้นไม่มีถ้าจอดไม่ได้รถคันอื่นคนเจ้าของบ้านคนก่อนอยู่ก็ยังเลื่อนได้ผมจอดนี้มาประจำอยู่แล้วผมไม่เคยมาจอดขวางแล้วก็มาบอกดีๆมีคุณมีผมมาบอกมีเจ้าแรกที่คุณมาบอกผมแค่นั้นเองผมจะได้รู้ไว้แค่นั้นเอง
ใจเสียใจตัว
ผมมาอึดอัด
นะแค่นั้นเองเจ้าแรกเจ้าเดียว แล้วผมอยู่นี่มาเจ้าแรกเจ้าเดียวที่มาบอกถ้าเจ้า
ตอนแรกขับซิตี้ครับตุ่นก็ไม่ขนาดนี้ไงพอขับคันใหญ่หน่อยก็เลยโอ้โหดูแบบเต็มถนนขนาดนี้ ไอ้นะโอ้ คนเรามันก็อย่างเงี้ยแหละ
แค่นั้นแหละ
คนเรามันก็อย่างเงี้ยแหละ
รอไปก่อน เดี๋ยวเราไม่อยากพอแล้วไป ไม่เรื่องอะไรก็พอแล้ว ที่มาว่ามาด่า ไม่จะใช้ไม่มาขอโทษมันเลยก่อนนี้
ไม่จำเป็นต้องขอโทษใช่พ่อใช่แม่อะค่ะ
มึงจะเป็นไอ้อยู่กับกูนั่นเลย